สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับอ่าอยู่กับผมในตอนนี้ครับ ตอนนี้อยู่กับผมอูทีมงานเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็ เฮ็ดงานบ่ได้ออกไปไสครับบ่ได้ออกไปนอกข้างนอกตัดผักของเขา อยู่ข้างในโรงงานแพ็คอ่าสโลนี่ซอยเขาครับ นี่ครับสโลนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้แพ็คออกมาถุงหนึงแบบนี้ครับแพ็คใส่กล่องกล่องหนึ่งกับประมาณ สิบสองถุงครับ ต่อกล่องหนึ่งสโลนี่ครับคัดไส้อย่างดี ผมก็เลย มีแนวคิดแปลกๆ ผมคืออยากตำบักหุ่งครับ แต่บ่มีบักหุ่ง บักหุ่งมันต้องไปซื้อครับ แต่ว่าตอนนี้บ่มี ผมก็เลยว่า สิลองตำหมากไอ้สโลนี่นี่เบิ่งครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้อะตอนมาใหม่ๆอ่ะ เอ่อรุ่นน้องที่มานำกันเนี่ย เพิ่นเคยตำให้ผมกินแล้ว นะครับ ก็เลยว่ามื้อนี้สิลองตำให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก พอดีเป็นช่วงพักเที่ยงครับพักเที่ยงพักเที่ยงอยู่เนี่ยพักเที่ยงตอนสิบโมงครับพักสามสิบนาที ผมก็สิลองตำ ให้พี่ให้น้องเบิ่งลองติดตามมันครับว่าสิเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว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 ผมไปตามกันนะครับ ครับผม หลังจากที่ผมได้ปอกมาแล้วมันก็สิประมาณนี้ครับ ผมจะตำเป็นสองแบบครับ ผมจะตำแบบ ปอกเปลือก กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบบ่ปอกเปลือกครับ แต่ผสมกันไปเลย เดี๋ยวจะลองเบิ่งนะครับพี่น้องนี่ครับ ผมก็ใส่ เครื่องปรุงผมก็ใส่ลงไปแล้ว เห็นไหมเนาะ พริกกระเทียม ตามสเต็ปครับ เดี๋ยวนะครับวางกล่องแป๊บนึงแล้วก็สิมี เอ่อ มะเขือเทศครับมะเขือเทศน้อยๆสิครับ เป็นแต่แซ่บแห้งครับ ผมก็สิตำใส่น้ำเหมือนกัน สิมีมะเขือเทศใหญ่ๆแบบนี้คือบ้านเฮาก็มี เดี๋ยวลองมึงครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้แน่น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  กิ่งนี้แล้ว
ฮ่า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 
พอดีพักเที่ยงครับพอดีครับ
บ่ เปิดแอร์ให้ใจออกด้วยเลย ตายเนี่ย
<laughs> กำลังอัดคลิปพอดีเฮ็ดคลิปพอดี
โอ้
ออกซื้อบ่ล่ะอยากออกซื้อบ่ล่ะ
บ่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 
<laughs>
ไปอยู่ดีไป อยู่ดีแล้ว เดี๋ยวเราของหามันก็เลย
ได้ได้ได้
บักทั่ว
อยู่เสียหมกตัว
ข้างหลังเนี่ย
มีบ่ เบิ่งสากก็ดี <laughs> เดี๋ยวถามไปเบิ่งตอนตำเซตนะครับเดี๋ยวตอนกินข้าวน้ำกันเดี๋ยวถามเบิ่งตอนกินข้าวดีกว่านะครับ ครับผมเสร็จแล้วครับพี่น้อง หน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ตำสโลนี่ เนี่ยก็ข้าวเที่ยงครับผมมีอย่างไรครับ ข้าวสวยกองหนึ่งเตรียมมาจะออกไปข้างนอกแต่ไม่ได้ไปข้างงานข้างนอกครับอยู่ข้างในมันนี่ครับ เดี๋ยวลองซิมเบิ้งนะครับพี่น้องครับ อืม อืม รสชาติมันคล้ายๆคือหมักแตงมากครับ แต่กลิ่นมันโมแมน มันไม่กินเฉพาะของของมันเข้ามาเนี่ย เป็นกระเทียมนะครับพี่น้อง มาเลือกกินหอมตรงไหนครับ ใครอยาก พอดีน้องมันมาพักเที่ยงก็จะได้กินข้าวน้ำกันนะครับวันนี้ บอยไปข้างนอก
เอ้าเรื่องหมูใส่
ข้างใน
ซื้อกิน มันมีหลายวะซื้อไม่ขวดไว้วะ
มีโอกาสผมก็อยากให้ชิมมึงครับ ครับ หน้าตา โอ้เฮียเฮียเฮีย แซ่บอยู่พี่น้อง อยากตำบักหุ่ง <laughs> แต่ไม่มีบักหุ่งตำครับ ต้องตำกินเบิ้ง กินข้ามก่อนพี่น้อง ก่อนกินไปนี่ครับผมใส่มะเขือนี่น้ำ อืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บเดี๋ยวตอนนี้ครับเดี๋ยวผมกินข้าวครับเดี๋ยวผมเป้าไปเฮ็ดงานต่อครับมีงานต่อพอพักพักแค่สามสิบนาทีเอง เดี๋ยวจังไดมีคลิปนายแง้มเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกทีนึงขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ